Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast เสียหมามั้ยงานนี้ ธนาธรซัดกลับหน้าหัน ทำเสียเวลา ปล่อยข่าววาดภาพ ลอกงานฝรั่ง ธนาธรโวย ไอ โอ ทำเสียเวลา ปล่อยข่าววาดภาพลอกงานฝรั่ง ทั้งทั้งที่อ้างอิงต้นฉบับไว้ชัดเจนนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ได้โพสต์ชี้แจงหลังถูกกล่าวหาว่าลอกผลงานศิลปินต่างประเทศ โดยยืนยันว่าผลงานศิลปะของผมที่ถูกประมูลใน เอ็น เอฟ ที ไม่ใช่การ แฮชแท็ก ลอกผลงาน ผมประหลาดใจอย่างมากที่จู่ๆก็เกิดการปั่นกระแสกันอย่างกว้างขวางในโซเชียลมีเดียว่าผลงาน When She Opens the Door และ Silence ของผม ซึ่งถูกประมูลในตลาด เอ็น เอฟ ที เป็นการลอกเลียนแบบผลงานศิลปินต่างประเทศ มีการตำหนิติเตียนผมอย่างรุนแรงว่าเป็นผู้ไม่เคารพสิทธิของศิลปิน ขโมยความคิดสร้างสรรค์ของคนอื่นมาเป็นผลงานของตนเอง ซึ่งเป็นข้อหาที่ร้ายแรงและไม่เป็นธรรมต่อผมอย่างมาก ผมเป็นนักวาดภาพมือสมัครเล่น วิธีการวาดภาพของผมก็เหมือนกับคนเรียนวาดเขียนส่วนใหญ่ในโลก นั่นคือการฝึกวาดจากงานศิลปะชั้นครู หรืองานที่ตัวเองชื่นชอบ ภาพทุกภาพที่ผมวาดไม่ได้คิดว่าจะเปิดเผยต่อสาธารณะ เป็นงานอดิเรกส่วนตัวของผมแต่เมื่อผมตัดสินใจนำภาพมาประมูลเพื่อนำรายได้ไปบริจาคให้กับองค์กรต่างๆ ผมก็ได้ระบุชัดว่าภาพแต่ละชิ้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลงานชิ้นใด ทำอย่างเปิดเผย โปร่งใส ตรงไปตรงมาที่สุด จนไม่อาจเข้าใจได้เลยว่าการปั่นกระแสว่าผมลอกผลงานคนอื่นเกิดขึ้นได้อย่างไร ภาพ When She Opens the Door ผมระบุทั้งในโพสต์ Facebook และ Twitter ว่าได้รับแรงบันดาลใจจากภาพของเดเมียน เลโซเซนส์ ผมยังเขียนอีเมลไปเล่าให้เขาฟังถึงเรื่องราวการต่อสู้ของเบนจา และแรงบันดาลใจของผมในการวาดภาพนี้ เพื่อนำเงินที่ได้จากการประมูลไปมอบให้กับองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยส่วนภาพ Silence ผมได้ระบุไว้ชัดเจนแล้วเช่นกันว่าได้รับแรงบันดาลใจจาก At Color by Felix ซึ่งเจ้าตัวระบุว่าใครนำภาพของเขาไปสร้างสรรค์ต่อ ก็แค่ให้เครดิตชื่อเขาไว้ก็เพียงพอ ถือว่าเป็นธรรมชาติของวงการดิจิทัลอาร์ตที่มีการทำซ้ำ เผยแพร่ ส่งต่อผลงาน โดยเจ้าของผลงานไม่ได้หวงห้าม เพียงแต่ต้องระบุว่าภาพนั้นต้นฉบับเป็นของใคร เป็นอีกครั้งที่ผมต้องออกมาชี้แจงในประเด็นข้อกล่าวหาที่เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่อง อันเกิดจากกระบวนการทำลายชื่อเสียงของผมอย่างเป็นระบบผ่านปฏิบัติการ ไอ โอ และสื่อบางสำนัก ผมขอประกาศไว้ตรงนี้ว่าสิ่งที่พวกคุณพยายามทำจะไม่สำเร็จ แม้ผมจะต้องเสียเวลากับเรื่องพวกนี้ไปบ้าง แต่มันจะไม่ทำให้ผมท้อถอย หรือหยุดการทำงานทางการเมือง และผมเชื่อว่าประชาชนมีวิจารณญาณพอที่จะแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากข่าวลวง การปลุกกระแส และการใส่ร้ายสร้างความเกลียดชัง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ